ก็สวัสดีชาว IT Team Studio ทุกคนด้วยนะครับผม ก็พบกับผมอีกเช่นเคยฮะ กับรายการดีๆ มีสาระเรื่อง <coughs> VB อะไรต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ก็จะมาสอนกันให้เข้าใจสำหรับ วันนี้ ก็จะมาสอนการทำกล่องไลค์ด้วยโปรแกรม VB.net หลังจากที่ห่างหายกันไปนาน แล้วก็โพสต์บอกไว้นานแล้วว่าจะสอนให้นะครับผม โอเค วันนี้ผมก็มาทำตามสัญญาแล้วนะครับ <coughs> อันดับแรกเลยก็ เข้า VB.net คือโปรแกรมหน้าตาจะเป็นแบบนี้ เวอร์ชั่น 2010 ขึ้นไปนะครับ โอเค แล้วก็ก๊อปลิงก์เนี้ย เข้าไปหน้าลิงก์นี้เลยนะครับ ผมจะยังไงอะ อัพ ลงใต้คลิปไว้ให้แล้วกัน ให้คลิกเข้าไปนะ ก็จะได้มาหน้าตาแบบนี้ ก็คือ <coughs> การทำกล่องไลท์ นั่นเองแบบนี้หน้าตาแบบนี้เลยนะครับผม โอเค คนที่จะทำก็คือต้องมีหน้าเป็นของตัวเองก่อน หน้าเพจอะนะครับ วิธีสร้างก็ไปดูทาง YouTube ได้นะครับผม <coughs> โอเค หลังจากที่เราเข้ามาในหน้าเพจของเราแล้ว ให้เราก๊อป URL ตรงข้างบนเนี่ย เอาไปวางไว้ ในช่อง Facebook Page URL นะครับผม ร้อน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  วางมันลงไป ก็จะได้หน้าตาของเพจเราประมาณนี้นะครับ show post เดี๋ยว show post อ่ะ อันนี้ก็ไม่ต้องไปยุ่งมันนะฮะ show post show header ก็คือหัวตรงเนี้ย เนี่ยเห็นไหม เราจะเอาก็ได้ไม่เอาก็ได้ นะฮะ เนี่ย อันนี้ show border ก็คือกรอบนั่นเอง dark โอ้ อันเฮ้ย แปลกๆไม่ได้ใช้นานคืองงครับผม ไอ้ตรงนี้ก็คือ ความกว้างใช่ไหมกว้างหรือยาวไม่รู้อันนี้กว้างอันนี้ยาวอะไรประมาณนั้นถ้าผิดก็ขออภัยด้วยฮะ <coughs> ก็ เข้าโปรแกรมกันเลย vb.net นะฮะ <coughs> คลิกที่ไฟล์ new project สร้าง new project ขึ้นมาไปตั้งชื่อโปรเจกต์ของเรานะฮะ คือ like ke box In vb.n โอเคนะฮะ ไม่ได้แตะคอมมานานเลยงงๆนะครับผม โอเค เมื่อเราสร้างฟอร์มมาแล้วก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับ แล้วให้เราปรับขนาดตามใจชอบ แล้วจะเอากล่องไลฟ์ ขนาดไหนก็แล้วแต่เรานะฮะ มาตั้งค่าตรงนี้ LikeBox นะฮะ ยังไงฮะ เราไม่ได้ โอเค ประมาณนี้แล้วกัน นะฮะ แล้วให้เรามาสร้าง อะไรเว็บเบราว์เซอร์นะครับผม สำหรับใครที่มองไม่เห็นเมื่อเคาะไอ้เชี่ยสำหรับใครที่มองไม่เห็นเครื่องมือตรงนี้ให้เราไปติ๊กตรงนี้นะครับ ตรงรูปค้อนกับรูปกุญแจเนี่ย นะ ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ เว็บเบราว์เซอร์หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วเขียนว่าเว็บเบราว์เซอร์นะครับผม โอเค แบบนี้ สำหรับใครที่ไม่อยากจะยุ่งยากไม่อยากปรับอะไรเลยก็ไม่ต้องปรับก็ได้นะครับ <coughs> เนี่ย unbox ปรับให้มันตามขนาดของเราต้องการนะฮะ สำหรับใครที่ต้องการขนาดตามใจชอบของเรา อาจจะอธิบายงงๆนิดนึงครับผม ช่วงนี้ก็งานเยอะนะฮะ โอเค มันจะมีตรง scroll bar อะไรตรงเนี้ย มันจะรกนะฮะ ให้เราไปปิดมันตรง เนี้ย scroll bar enable ปิดปรับเป็น false ไปนะฮะ ก็จะหายไปก็ประมาณนี้นะ จากนั้นก็ให้เรามานี่ มาสร้างกล่องไลท์ของเรา ปรับขนาดให้เท่ากับเว็บเบราว์เซอร์อันนี้ของเรานะครับผม ปรับยังไงให้เราไปดูกันนะ ไซส์ 509 ก็คือ ความกว้างความยาวไม่รู้ อันนี้ผมหลงมากเลยตรงนี้ หลงมากเลย นะฮะ ทำตามผมแล้วกัน โอเค ก็จะได้ประมาณนี้ อันนี้คงจะเป็นยาว อันนี้คงจะเป็น ขนาดความกว้าง เอ้ย ไม่ใช่ดิ ไอ้เชี่ยแม่งหลอนเลยเนี่ย อันนี้ความกว้าง อันนี้คือ ถ้าตั้งอ่ะ นะฮะ <laughs> เป็นกุศตีนอะไรกูเนี่ย นะฮะ แล้วเสร็จแล้วให้เรากดตรงที่ ปุ่มข้างล่างที่มันเขียนว่า get code นะฮะ รอนิดนึง โอเค ให้เราคลิกไปที่ URL นะฮะ อย่า copy ทั้งหมดนะฮะ หมายถึง copy ตรงนี้ให้หมดก่อน แล้วก็ค่อยมา แยกแยะโค้ดใหม่ นะฮะ โอเค ไม่ต้องแยกก็ได้ รู้สึกว่ามันจะถูกต้องแล้วนะฮะ URL ก็คือ URL นั่นแหละ ไม่ต้องไปปรับเปลี่ยนมัน งงไง งงไง อธิบายงงๆกันดิ ไม่ต้องงงครับผม คือช่วงนี้ผมแบบว่าไงอะป่วยอะ เรียบเรียงคำพูดไม่ถูกนะฮะ URL คลิกตรงนี้ วางเข้าไปนะ แล้วลองไป debugging ดูนะฮะ นี่จะออกมาประมาณนี้นะครับ ก็เสร็จการสอนก็เพียงเท่านี้แหละสำหรับใครที่อยากปรับแต่งให้สวยงาม เหมือนอันที่ผมเปิดอันแรกให้ดูอ่ะ ก็ไปทำกันเองนะครับผม ไปปรับแต่งกันเอาเองนะฮะ ส่วนวิธีการทำเอา URL มาใส่ VB นะฮะ ให้มันเกิดมาเป็นกล่องแบบนี้ ก็คงเข้าใจกันแล้วนะครับผม ไอ้วิธีเนี่ยผมไปเจอของฝรั่งมา ฝรั่งไม่ได้สอนนะครับ คือไปเจอมา เฮ้ย มันทำยังไงวะ ก็ลองเอาเว็บเบราว์เซอร์ แล้วก็ลองเอาลิงก์ไลค์มาใส่ดูว่ามันใช้ได้ไหม ปรากฏว่ามันใช้ได้นะครับผม ก็ฟลุกนะ <laughs> นะ ก็เลยมาสอนกันนะ ก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว ถ้าสงสัยติดปัญหาอะไรก็เม้นมาได้นะครับ ไม่ดุครับนะ ก็บ๊ายบาย